ถนนจามเทวี ถนนสายสำคัญของจังหวัดลำปาง ที่มีรถสัญจรไปมามากกว่าวันละหลายหมื่นคัน แต่ก่อนหน้านี้ถนนจามเทวีอาจไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่ควรจะเป็น ผิวถนนเริ่มชำรุดทางเท้าเสื่อมสภาพ และระบบไฟฟ้าส่องสว่างที่ยังไม่เพียงพอ ส่งผลต่อการเดินทางและความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ โครงการปรับปรุงถนนจามเทวีเฟสที่ หนึ่ง ใช้งบประมาณ แปดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ดำเนินการปรับปรุงครั้งใหญ่ และนี่คือภาพของถนนจามเทวี หลังการปรับปรุง ผิวถนนใหม่เรียบกว่าเดิม เพิ่มความปลอดภัย ทางเท้ากว้างขึ้น และไฟถนนที่ส่องสว่างชัดเจน วันนี้ถนนเส้นนี้กลับมาพร้อมรองรับการสัญจรของชาวลำปางอีกครั้ง หลายหมื่นคันที่สัญจรไปมาในแต่ละวันจะได้รับความสะดวกและความปลอดภัยมากขึ้น ถนนเส้นนี้ไม่เพียงเป็นถนนเส้นสำคัญของจังหวัดลำปางเท่านั้น แต่ยังเป็นถนนเส้นสำคัญสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง เพราะถนนเส้นนี้มีโรงเรียนถึงสองแห่งด้วยกันครับ การปรับปรุงถนนในครั้งนี้ จึงทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเดินทางปลอดภัยมากขึ้น ผู้ปกครองสบายใจมากขึ้น และก็การจราจรเนี่ยคล่องตัวขึ้น เริ่มแล้วนะครับสำหรับโครงการปรับปรุงถนนจามเทวีเฟสที่ สอง ตั้งแต่บริเวณหน้าวัดศรีบุญโยง ไปจนถึงบริเวณสุดเขตเทศบาลนครลำปาง ตอนนี้ก็มีผู้รับเหมานะครับลงพื้นที่มาสำรวจเพื่อทำการดำเนินโครงการต่อไป ใช้งบประมาณในการปรับปรุงอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านบาท คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในนโยบายของผู้บริหารเทศบาลนครลำปาง ที่จะพัฒนาให้นครลำปางเป็นเมืองปลอดภัย ทุกท่านสามารถติดตามรับชมความคืบหน้าโครงการปรับปรุงก่อสร้างของเทศบาลนครลำปางได้ใหม่ ในเทศบาลอัปเดตครั้งต่อไป สวัสดีครับ